อีกครับวันนี้ก็มาซ่อมประกอบคอมนะครับอยู่กับร้านซ่อมคอมนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีครับวันนี้ก็ประกอบให้ลูกค้าตัวหนึ่งนะครับพอดีสั่งเมมบอร์ดให้แกใหม่นะครับเพราะว่าเมมบอร์ดแกเสียนะครับ สั่งตัวนี้มานะตัว TUF Gaming ก็สวยอยู่นะครับพันกว่าบาทเองนะครับ ก็มีเดี๋ยวส่งเครื่องตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับนะครับอันนี้ประกอบก็ต้องดูเคสลูกค้าด้วยมีข้อจำกัดนิดนึงนะครับมันเล็กไปหน่อยนะครับผมก็เลยต้องดูแล้วก็เสียบ พวกสายแสดงสถานะของฮาร์ดดิสก์นะครับไฟ RAID ไฟฮาร์ดดิสก์ RAID ไฟ power RAID นะครับผม ให้มันถูกต้องก่อนที่จะใส่เข้าไปนะเพราะว่ามันจะติดตรงนี้นะครับเพราะว่าบอร์ดค่อนข้างใหญ่นะครับผม TUF Gaming สวยเลยตัวนี้นะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจนะครับก็สอบถามทักทายมาได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ให้ให้ลูกค้าไปนะครับเพราะว่าของแกมันเป็นตัว ตัวแบบ sink เดิมเลยนะครับมันมันซิลิโคนแห้งกังเลย sink เดิม แล้วมันผมดูแล้ว ซี พี ยู มันร้อนนะครับ ไอ เจ็ด แปด เจ็ด นะครับตัวนี้มันมันร้อนนะครับใส่ตัวนี้ไปเย็นๆเลยนะ ก็ดูได้เลย ถ้า sink เดิมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสี่สิบกว่านะ สี่สิบห้า ห้าสิบเลยนะ ตัวนี้สามสิบกว่านะครับ แต่เล่นเกมก็ขึ้นสูงนะแต่ตัวนี้เล่นเกมแล้วมันก็จะออกเร็วนะ นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ให้ลูกค้าไปนะครับไม่ได้คิดตังค์แกเพราะแกเอา power supply ให้ผมนะครับตัวที่ซื้อมาผมก็เลยให้แกไปนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบและติดตั้งนะครับอุปกรณ์ไปนะครับก่อนก็ต้องเช็คก่อนนะครับ คือเวลาจะประกอบเครื่องนะครับถ้าลูกค้าถ้าบอร์ดลักษณะมาแบบมีปัญหาแบบนี้นะครับ เออเออนะครับคือติดนะแต่ลงโปรแกรมผ่านแต่ว่าค้างนู่นนี่นั่นบ่อยๆเนี่ย คือผม ไม่แน่ใจว่ามันจะมีปัญหากับเคส นะครับตัวไฟลงกาวหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมต้อง test ให้ชัวร์ก็คือผมจะ test ตัวเมมบอร์ดนะครับ ก่อนนะครับชุดเมมบอร์ดอุปกรณ์ต่างๆก่อนก่อนที่ผมจะลงไปที่เคสลูกค้านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับแล้วก็เปิด test ครับคือโอเคแล้วอุปกรณ์ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปผมจะลงที่เคสนะครับอันนี้ผมไม่ได้ติดนะอันนี้มันติดมาแบบนี้อยู่แล้วตัวอันนี้จริงๆไม่จำเป็นนะฮะนะครับผม ครับเพราะว่ามันเจอความร้อนหนักๆผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปื่อยหรือเปล่าตัวนี้นะ เป็นเทป อืมอ่ะนี่เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับผม ไม่น่ามีปัญหานะครับ เอาที่ดูนะเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะฮะละแวกตลาดนัดจตุจักรสองมีนบุรีนะครับสอบถามทักทายมาได้เลยนะครับมีทั้งระบบน้ำเปิดน้ำปิดนะครับมีหมดเลย นะครับท่านไหนสนใจก็ทักทายสอบถามกันมาได้เลยนะครับ ระบบน้ำเปิดผมก็รับทำรับเพื่อนนะครับผมนะครับมาครบจบเลยนะ นะครับมาได้เลยมาได้เลยนะครับผม ครับ นะครับผม ก็อันนี้ก็ทดสอบพอสมควรแล้วครับลงโปรแกรมไปสองรอบแล้วครับนิ่งๆไม่ค้างไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ นะครับคลิกเร็วมากเลยนะครับทำงาน นะครับ อันนี้ของลูกค้าซื้อมาเองสวยเลยนะตัวนี้ อี วี จี เอ ตัวท็อปเลยในหนึ่งศูนย์ศูนย์ตัวนี้ นี่นะครับ โอเคเนาะนะครับเดี๋ยวก็จะประกอบให้ลูกค้าไปนะครับ อันนี้คือตัวที่แถมนะครับผมแถมให้นะ sink ดูแล้วมันมันตัว sink เดิมมันตัวล็อกมันไม่ค่อยดีนะครับหลายๆท่านก็น่าจะรู้อยู่ตัวล็อกขาตัวนี้ บางที ขยับเขยื้อนแรงหรือว่ากดกดแรงแบบ มากไปผิดจังหวะหักแตกได้ง่ายนะ เอาแบบนี้ยึดติดเลยนะล็อกล็อกเลยล็อกเลย ไม่มีปัญหานะเพื่อนนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายสอบถามกันมานะครับ ซ่อมประกอบนะครับการประกอบนี่คุณก็ต้องดูก่อนนะครับคุณต้องวางอุปกรณ์ก่อน ตัวนี้ผมดูแล้วมันเสียบไม่ได้ผมต้องเสียบเทสด้านบนก่อนเพื่อไม่ให้อ่าต้องถอดเข้าถอดออกนะเพราะว่าเคสมันมีข้อจำกัดตรงนี้มันถอดไม่ได้นะมันยิงดีเวตติดเลยนะครับผม ธรรมดานะครับ เรา ลูกค้า ดูแล้วมันโอเคเราก็ใส่ให้นะครับเพราะว่าแต่ว่า ข้อจำกัดบางตัวนะครับแล้วก็ผมจะติดตัว rubber ติดตรงข้างนี้ให้นะ ไม่ให้มันติดพื้นนะครับให้มันนิ่มๆนะครับกันกระแทก ให้ด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้ไม่ไม่มีรูติดไม่ได้นะ ตรงนี้ปิดไว้นะครับผม อะไรแบบนี้นะครับเราต้องดูรายละเอียดด้วยนะ มันมีรายละเอียดนะครับ รายละเอียดการเก็บสายแบบโอ้โหนี่แบบเขาพันสายมาแบบเหมือนกับถักอะไรมาดูดีเลยนะ <laughs> ดูแบบบางทีมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> ไอ้พวกนี้คือมีความจำเป็นเยอะกว่านะก็แล้วแต่มุมมองเนาะก็ชอบก็ว่ากันไป แต่ว่าเวลาถักสายนะครับดูสายด้วยนะครับอย่าเอาสาย บางตัวไปรวมกันนะบางทีมันเวลา ดื้อเวลาเทสเราดึงออกมาแล้วมันงอมันหักมันเสียหายนะ มันทำยากนะอืมเอาพอดีพอดีนะครับผม โอเคเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวประกอบให้ลูกค้าไป นะครับเพื่อนท่านไหนสนใจก็ทักถามกันมาได้นะครับละแวกมินบุรีตลาดนัดจตุจักรสองมินบุรีครับตรง หน้ารถไฟฟ้ามินบุรีนะฮะเดินเข้ามาร้อยเมตรนะครับฝั่ง ดี ไอ วาย เนาะ อ่าเดี๋ยวจัดการให้ตัวนี้ทิ้งไว้น่าจะ สามสี่ วันแล้วครับโอเคครับ